เฮ้ย
เฮ้ยอัด พี่ปิ๊ก
ไปแล้ว
พี่ปิ๊กเคลียร์หน่อย
ไปนะใส่ตัวใส่ตัว
สีแล้ว
ไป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 
เริ่มเลยนะปลารวมปุกคน
โอ้โห
ไม่อย่างนี้ไม่ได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 ้อย่างนี้ไม่ได้
โอ้โห
ลองตีเลยครับ
ล้างครับล้างอุ้ย โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอัด
ตายไปตัวตายตัว
แล้วหนึ่งนะ
อย่าให้เสียชื่อไว้อัดเจ้าถิ่นไว้
อัด ชิวๆเลย
น้องอัดนะน้องอัด หนุ่มมาโฮสนะหนุ่มมาโฮส
คนเดียวเลยนะมึงอัดไปอยู่คนเดียวเลยนะ
โอ้โหปากเปียกเก่งเว้ย
เฮ้ยปากเปียกแน่นอนเว้ย
ปลาตัวปลาตัวปลาตัว
โอ้โห ตี
หลังครับหลัง
ถูกต้องนะเด็กต้องเข้าในปากปลาเท่านั้นนะ วิ่งกันนะก็ต้องระวังด้วยนะ ลงหน่อยนะของทุกกับข้าวนะ
ผ้าเลย
มีนักกีฬาวิ่งนะ
น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตี
ตีเลยตีเลยตีเลย
โอเคไป
เด็กเข้าถุงเลยนะมืออย่าไปชี้อย่าไปชี้เรือ
ทางในเนี่ย
น้ำบัตรอยู่ใคร
ปากพี่รถ มีผ้าป่ะพี่ผ้า
ผ้าไม่มี ไอ้เหี้ยปลาสวยด้วย
เรามาฝั่งตะวันออกเข้าใจด้วยนะ
หลังครับหลังตีเบ็ดนะตีเบ็ดนะหลัง
50 นาทีครับ ระวังหลังนะครับ
ทำไมมันลากมาเหลือเมื่อกี้
นี่ครับ เยาวชนนะครับ หมีใหญ่ครับ ไอ้โต้วิ่งดิวะ ไอ้โต้วิ่งดิวะ
เอาดิได้นะ ดีหน่อยนึง
น้ำบัตรไอ้นั่นอยู่ไหน บัตรช่างปลาน่ะ บัตรช่างปลาอยู่ในกล่อง
หลังครับหลัง
มาแล้วมาแล้ว
ไปก่อน
หลังนะหลังครับหลัง
น้องปองของมิตรอุดรธานีนะ
เอ้ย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 
ไม่ลงเลย ซ้ายตัวซ้ายตัวอยู่
ซ้ายตัวครับซ้ายตัวครับซ้ายตัวซ้ายใกล้ตัวซ้ายใกล้ตัว
หลังนะครับหลังนะครับ
หลัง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  พายไปนี่พายไปนี่ มามามา
นี่มีไพ่นี่ ไพ่นี่ไพ่นี่
เดี๋ยว ไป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  สวย
วิ่ง เข้าหลังยังมีโอกาสทุกท่านครับผู้นำท่านครับผู้นำไม่ไกลนะครับ ผู้นำไม่ไกลและผู้นำก็อย่าชะล่าใจนะครับ
พี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์หน่อย
ใส่นะใส่ตัวใส่ตัวใส่ตัว
สวิงสวิง อันนี้
หลัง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 
วิ่งไม่
นี่นี่นี่
ใส่ตัวใส่ตัวใส่ตัว
ผ้าแหม
ใส่ตัว
หนึ่งมานี่หนึ่งที่มัดไว้อยู่
ใส่นะใส่นะใส่นะ ขวาแล้วขวาแล้ว ตัวสาม ค่อยเล่นค่อยเล่นมา
ยิ้มดื่มนะ ยิ้มใครหน่อย อาจารย์
พานี่
ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อย
ๆรวบ
ไม่เอ้ย ไม่เอ้ย รู้อีกเจ็บ ไม่รู้ดิ
ไป
โอ้เนาะ ที่สามด้วยเนี่ย ไปไปไป
หลังเสิร์ฟ
หลังนะครับหลังนะหลังนะ
หลังเสิร์ฟนะ ไป
เดินเสิร์ฟตัวที่สาม บริเวณสนามปลารวมคนครับโอ๊ตสายทอง
อ้าวหลังแล้ว
หลังครับหลัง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 
มือมีตัวเปล่า เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
พี่ปิ๊กพี่ปิ๊ก
ไป
เคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์
ไม่แพ้หรอก
เบ็ดมันหลุด
ตัว
พากันรีบ
กี่ตัวแล้วหนึ่ง
ตัวซ้ายตัวซ้ายหน่อยนะซ้ายหน่อยนะ
หนึ่งกี่ตัว
พี่ทางพี่
พี่
กินยังไงไม่แพ้ อย่าทำให้หลุดเอง
ใช่โอ้เมื่อกี้
ซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้าถึงสายไว้ด้วยนะตกป้าหน่อย
อย่าหย่อนนะอย่าหย่อนนะ โอเค
ถึงไว้ถึงไว้
ตึงไว้ก่อนพี่
ถึงไว้
เอา
รวบไป
รวบสายด้วยเออ
เปิดหน้ารอบ
ไปไปไป ก้าวยาวๆ ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ เอาเดินเดินเลยเดินเดิน
ไปสดแล้วนะครับวิ่งแล้วนะตอนนี้
ตัวเดียวตัวเดียวอัด
เที่ยวกันนะตอนนี้3 ตัวไป
ไปไปไป
เอ้ย
ข้ามเขา ไปแล้ว
ปลาตัวนะปลาตัวนะ พันเก็บเลยนะพันเก็บเลยนะเดี๋ยวมันพันเยอะกว่าเดิมครับถ้าพันเก็บเลยพันเก็บเลย
เก็บให้หน่อยปลาตัวปลาตัวปลาตัว
ถ้าพันเก็บให้หน่อยครับเดี๋ยวมันจะพันกว่าเดิม
ซ้ายนะ
ปลาตัวปลาตัวปลาตัว
ซ้ายนะโทษนะ
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา
โอ้โหมาแล้วนะตัวนี้น่าจะเป็นผู้
ขวานะขวานะขวาขวา
นิดนึงขวานิดนึง
ไม่ไปวะ
ตัวนะขวา
สายทองนะน่าจะเป็นตัวที่สี่นะ
ไปเล่นไปเล่นตัวตัว
ตัวถูกต้องตัวนี้นะน่าจะเป็นตัวที่สี่นะโอ๊ตสายทอง
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่ต้องไปดูสกอร์
15 นาที
หนึ่งร้อยมาคุยข้างนอก
ตึงสาย เดี๋ยวเราตึงสายบึ้งหย่อนไม่ได้เดี๋ยวมันหลุด สีแล้วสีแล้ว
ไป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 
ดูมาหัวตัวนี้ติดถูกต้องนะน่าจะมาเป็นตัวที่สี่หรือที่สองนะ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์น้องมาหน่อยดูหน่อย
หลังทีเบทีหลังทีเบทีหลังทีเบทีไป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 
ไงถังยาง
เยี่ยม
ฮะ ไม่ทัน
ไม่มีวิ่งแล้วน่าจะสายทองนะน่าจะสายทองแล้วแพรลงมาฮะ สายทองครับที่สองแม่รัตนาพารวยที่สามไอ้หนุ่มบาโพสครับ จะไม่มีคนตีแล้วนะ
ตามอยู่เหรอ
หมดแล้วนะ
ไอ้ตัวนั้นเกือบใหญ่กว่าไซส์เลย
หมดเวลานะหมดเวลา